สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นเรื่องลูก สวัสดีครับลูกละโอ้ยอาบน้ำยางรอเลยมือนี้ อาบน้ำยางรอเลย มือนี้จะได้กินยาโอ้ยกินไวตามิล โอ้ เอาอย่างมาไว้ทึ่งผมพวกพูนพูนพูนไปปลูกหญ้าไว้ทึ่งหัว ไปปลูกหญ้าไว้บนหัวไหนดูสิ นู่นดูหญ้าเอาหญ้าไว้บนผมเลยเจ้าผมเจ้าผมหัวแดง อ้าว วันนี้เราก็จะ ให้กินไวตามิล เตรียมไวตามิลไว้ให้กินครับ ได้ยินว่าจะกินได้กินไวตามิลแล้วไม่ไม่ยอมกินหญ้าดูหญ้าเต็มดินเลย ไปเกี่ยวมาไม่ยอมกินเลยจะได้กินไวตามิล เอาสวัสดีครับทักทายก่อนเร็ว ทักทายสวยๆลูก โอเค จะกินไวตามิลก่อนไหม เอาไวตามิลยกมาเลยค่ะ นี่ เอาวางไว้นี่นะครับอ่ามาใกล้ๆน้องเลย อ้าว ไหนแม่ฟันซื้อไวตามิล โอ้มีปีโป้ด้วยวันนี้มีปีโป้ด้วย จะกินไหมนี่ปีโป้นี่เอา เออเอากินปีโป้ก่อนดิ
อ้าว สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับครับสวยก่อนจะกินครับครับสวย สวยก่อนค่ะ
อ่ะปีโป้ลูกแรกชิมเลย
อาชิมก่อนอาชิม
เสียบบ่นี่เอาละ
อาชิมสิ
โอเค อ่ะกินก่อนชิมดูก่อนเนาะ โอ้ตาเสียบครับ ชิมเบิ้ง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 ชิมเบิ้งเจ้าของชิมนั่นไง อืม เจ้าของก็แซ่บเหมือนกัน เอาสีอะไรครับ โป้ไปเลยสีขาวครับเอาน้อง เอามาป้อนน้องหน่อยเร็วทิว มาป้อนน้องหน่อย อ่า
หายแวบเลย
มาลูก มาสองสองมือหนึ่ง เอา ปีโป้ อ่ะดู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 เสียงดูด โอ้เสียงดูด อ่ะปีโป้อีกสักลูก เอา เอาดูดเสียงดูดครับ อ่าเอามาเจ็บเอาเอง ไอ้ตะป้อน โอเคโอ้เสียบหลาย เอากินนมผสม
อืมกินไวตามิล
หนึ่งขวดแรก
เอ้ย
มาอย่างอีก เอา
<laughs>
อ่า
เอ้ยมายืนทางพี่ลูกมายืนทางพี่เที่ยวพี่
อ่า โอ้
อย่าร้องนะอย่าร้อง
โอ้กินหากปากเลย
อืมแสบหลาย
โอ้ยหมดยังหมดยัง โอ้
หมดแล้วหนึ่งขวด
ไปแล้วขวดหนึ่ง ผมคือรอว่าเอายังไปปลูกไปอีก
ผูกโบ
โอ้เบิ่งโอ้ มันนี่สะผมเหียงามเลยมันนี่บักผมรอ เอาล่ะเดี๋ยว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  อ่ะไม่ให้กินเยอะแล้วครับปีโป้กินสัก หกลูกเจ็ดลูกก็พอเอาอีกลูกก่อน
อืม
อ่า อร่อยมา ใกล้ๆเลยครับมา มาดูฟังเสียงน้องดูดปีโป้เอาเลย
อ่าดูดปีโป้ก่อนลูก
เอานี้ เอาดูดเอาเอาแล้วอ่ะ อ่า
อ่ะกี้อ่ะดัง
เสยครับว่าเฮ็ดดีเด้อมื้อนี้
อย่ายางดู
เออจะ
เตะ แค่อะไรไหม
อืม เอาเอาเอาลูกเอาเอา
คือตะโกยาน
เอาเอาลูกเอาเอา โอเคครับอ้าว สวัสดีครับมาแล้ว
สวัสดีครับ อ่า
เอา
จะทำอะไร
เอานี่แม่ช้างกินเหรอเนี่ย มาฝากช้างเหรอ โอ้ได้อะไรนี่ โอ้ ได้
อ่าสมโอ
อะไรนี่ ชื่ออะไรเนี่ย
ปันปัน
โอ้ปันปันได้ส้มโอมาฝากน้องถุงอ่าถุงกินเป็นไหมนี่ส้มโอ โอ้กินเป็นวันหลังเอามาอีกเด้อเอามาเยอะๆหน่อย นี่น้องถุงชอบ
เดี๋ยวเบิ่งทางอันนี้กัน เดี๋ยวสั่งอาบน้ำด้วย น้องจะอะไรด้วย อะไรด้วย บ่ได้ดอก
เนาะ อ้าวไม่ยอมกินหญ้าเลยจ้ะ จะกินแต่นม เอา เออกินว่ายานั่น
อ่าปลูกอย่างเดียวเลยหญ้าเนี่ย บ่ยอมกินหญ้าให้
สองถุงก็ได้สองถุงก็ได้ เอา อ่ะกินต่อเลย กินอย่างต่อป่ะทีนี้
กินนม
เที่ยวไปเอากล้วยไหมเนี่ยอันต้นไอ้น้อยอัน อ้าว โอ้มันนี่ผมคืองามแฮะ สวยสวยเลย เต้นสวยก็แล้วขันอยากกินนะเต้นสวยกัน
อ่ะเต้นสวย
เต้นสวยกันขันอยากกินนะเต้นสวยกันแล้วใส่หัวแล้ว เต้นสวยเต้นสวยก่อนแล้วเต้นสวยก่อนเอาเอาหลุดโลกกันแล้วเอา ให้มันหลุดโลกกันแล้วใครอยากกินเนาะอันอยากกินเต้นสวยก็เต้นก่อนอันอยากกิน เต้นสวยก่อนอัน เต้นสวยก่อน เต้นสวยก่อนเอาเต้นสวยก่อนโอ้เบิ่งทรงผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บเอาเต้นสวยก่อนลูกละโอเค
อ่าอาปากเลย อาปากรอเลยย่านเพาะบ่ป้อนนม
เอ อ เอ้ย ก่อน กินก่อนเอา
ไม่กลัวแม่ไม่เคยดู
เออกินก่อนกินก่อนโอ
อื้
ยมื้อนี้
ม
เอากินกล้วยอีก เอาแล้ว เอากินเลย อัดเต็มที่เลยลูก อัดเต็มที่เลยเจ้าหน้าที่
แปดเนาะ
อ่า เอาแล้ว โอ้มื้อนี้ผมคือหลายเท่มื้อนี้ ลกเงาเลยตัวนี้ บ้าหนุ่มหัวแดง เอาหัวแดง โอ้ผมยาวมากแล้วใกล้ๆหน่อย
อืม
อ้าว ลูกมาอ่า
อ่าผมสวยมากผมยาวแล้วเห็นแล้ว
มาลูกมามาแล้วมา เอากินอีกขวดแล้ว นอนแล้วไอ้กินอิ่มแล้วก็นอนเด้อ โอเค
อ่า อิ่มยังครับ
ครับ
ถุงเงินอิ่มยัง
ครับก่อนเอาเอาแถมปีโป้อีกลูก
อ่า อ่า เอาปีโป้อีกลูกแล้วก็ได้
แน่นอน
ได้เข้านอนนะครับ
นอน <laughs> เอาลูกดูดาวดูดาวดูดาว
<laughs> นึกว่าตะนุ่มอ่าปากเอา
ดูดาว
อ่า ดูลูกดูดดูด
โอเคอ่ะ
อืม
เอานอนลงสินอนเหรอสินอนน้ำเหรอเอาลงลูก
อ่านอนนอนนอนกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนเด้อนอนลง แอบลง
อ่า
กินแล้วก็นอนลงแอบลง แอบซะนอนซะทีนี้หมูลง แอบไปนอนซะเออง่วงนอนแล้วก็นอน
อ่านอน
เออเฮาก็สินอนน้ำคือกัน
อ่า
นอนน้ำกัน อ่า อ่า อ้าวนอนหลับให้สบายเลย เออ
อ่า นอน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 
อ่ะสมุน เออ นอนแล้ว เออนอนแล้วนะนี่ ไว้ให้หลับก่อนอมก่อนก่อนก่อนก้มให้หลับตาเลย หลับตาเด้อที่นี่เด้อ มาละ เออ นี่เหรอ
สิบ
นอนใส่ลูกละเออลูกละ กินอิ่มแล้วก็นอนเออนอนมีแห้งนี่ได้เฮ็ดเวียก น่าหลานะ
<laughs>
น่าหลานะ อืมนอนลงกันนอนลงกัน อ่าเอ้า เอา
นะน้องถุงเงินก่อนก่อนจบคลิปนี้ น้องถุงเงินฝากพ่อจ๋าแม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ
อืม
จะได้ทำคลิปดีๆให้พ่อจ๋าแม่จ๋าได้รับชมค่ะ
เออนอนลง
สวัสดีครับ